เข้ากันแล้วขีดเส้นตรงนี้นะที่
เส้นตรงเลยเหรอคะ
เนี่ยไล่ให้มันโค้งๆถ้ามันตรงมันจะเป็นแบบนี้นะต้องโค้งก็ดูช่วงตรงนี้ตรงเนี้ยเวลาเราจะเผื่อเย็บประมาณเซนครึ่งนะเนี่ยหนูก็ค่อยๆ
โค้งตามขอบ
ไล่โค้งมาตามนี้แล้วไม่ก็ดูแนวถ้าใครกิ้งอันนี้ก็ดูแนวอันนี้ก็ได้นะแต่ถ้าไม่กิ้งก็ไม่เป็นไรนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วจากมุมตรงนี้เราก็วัดเข้ามา3เซนนะ
3 เซน
อันนี้วัดเข้ามา3เซน
3 เซน
แล้วก็ขีดอย่างนี้เอาไว้ขีดอย่างนี้เอาไว้แล้วครูก็จะขีดเนี่ยเห็นไหมตามเนี้ยที่ครูขีดเอาไว้น่ะขีดตรงที่3เซนขึ้นไป ด้านที่มีกาวนะด้านที่มีกาวทำด้านที่มีกาวนะคะทำด้านที่มีกาว
พอดี ที่มีกาว
พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยที่เราขีด3เซนอันนี้เราก็พับเข้าไปแล้วเราก็ไปรีดแล้วก็เนาเอาไว้คือชิ้นนี้นะอันนี้ก็คือชิ้นปกตรงนี้นะคะ อันนี้ถ่ายตรงนี้ไว้เรียบร้อยนะตรงที่ทำสำเร็จแล้วแต่แล้วเราก็จะพับครึ่งหนึ่งหากึ่งกลางนะคะหากึ่งกลางเพื่อว่าเวลาเข้ากับปกสองข้างมันจะเท่ากันถ้าเราไม่หากึ่งกลางเดี๋ยวสองข้างไม่เท่ากัน กรรไกร
กรรไกร
กรรไกรให้ครูนิดนึงนะ มันเสื้อตรงนี้มันจะยากตรงเข้าปกนะคะตรงอื่นจะง่ายหมดนะคะเสร็จแล้วชิ้นหน้าชิ้นหลังเมื่อกี้นี้ที่ คุณอันนี้ยังไม่เข้านะยังไม่เข้าเพราะเดี๋ยวเวลาเข้าเนี่ยไปเย็บนะเย็บเอาไว้มันยังใหญ่เกินไปเนี่ยประมาณที่จริงอะประมาณให้เหลือเท่าอันเนี้ยนะกำลังดีนะคะก็คือไม่ถึงเซนหรอกมันก็จะประมาณอันนี้เซนกว่าๆครูบอกแล้วประมาณ8ขีดนะ8ขีดเล็กๆเพราะว่าถ้าตะเข็บใหญ่เกินไปเดี๋ยวเวลาเข้าแขนเข้าปกเนี่ยเดี๋ยวปกมันเข้าไปไม่หมดตรงนี้แล้วมันจะไม่สวยนะคะเพราะครูต้องบอกว่าให้เหลือประมาณถ้าไม่ถึงเซนเนี่ยตรงนี้เราใหญ่เกินเดี๋ยวเวลาเนี่ยเราโค้งเข้าปกตรงเนี้ยตรงนี้มันจะเก็บไม่หมดนะคะอันนี้นะคะ
ยังไม่ ค่ะ เข้าแขน มันจะลึงมันลัง ค่ะเดี๋ยวจะไปตัดออก
ตัดออก
อันนี้เสร็จแล้วพอปกนะคะตัวเสื้อ อันนี้เข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะ เข้ากระเป๋า เข้าเนี่ยเห็นไหมคะพอเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็มาเนาไว้เหมือนเดิมนะตรงนี้แต่อย่าให้ติดชิ้นนี้นะคะอย่าติดบางคนไปเย็บพับตรงนี้ไปเลยเนี่ยนะกระเป๋าเย็บให้เรียบร้อยเวลานั้นให้มันสุดนิดนึงแล้วก็ย้ำนะคะให้มันสุดนิดนึงแล้วก็ย้ำมันนั้นเดี๋ยวเวลาเราล้วงไปล้วงมาแล้วมันก็จะหลุดได้นะคะให้มันเลยไปฝีเข็มหนึ่งแล้วก็ย้ำเอาไว้นะคะกันมันหลุดนะคะเสร็จแล้วตรงตัวเสื้อ ชิ้นหลังอันนี้ออกสักนิดนึงก่อนนะคะ
ต้องออกหมดเลย
จับคอหลังนะคะตรงที่เราเย็บต่อระหว่างหน้าหลังนะคะให้มันมาชนกันเพื่อที่จะหากึ่งกลางคอหลังนะคะหากึ่งกลางแล้วก็เราก็ขีบเอาไว้นะคะข้างหน้าเราไม่ต้องจับเราจับเอาเส้นตรงเนี้ยเส้นแนวตรงเนี้ยนะคะตรงกันแล้วก็ขีบเอาไว้นะ ขีบ เพื่อหากึ่งกลางเหมือนกันนะคะหากึ่งกลางเหมือนกันเสร็จแล้วเอาปกที่เราขีบเอาไว้มาวางชนกันนะเอาด้านถูกกับด้านถูกวางชนกันนะคะด้านถูกกับด้านถูกวางชนกันถ้าเราเผื่อผ้าเท่ากันเราไม่ต้องไปดูเส้นนะคะแต่ถ้าเราเผื่อไม่เท่ากันเนี่ยเราต้องมานั่งดูเส้นครูถึงบอกว่าให้มันเผื่อเท่ากันนะคะแล้วเราก็กัดเข็มหมุดเอาไว้ ตัดเข็มหมุดชนกึ่งกลางเอาไว้เสร็จแล้วตรงนี้นะคะตรงนี้เลาะออกนิดนึงนะตรงที่เราเนาไว้ตรงนี้เลาะออกตรงนี้นิดนึง เลาะออกไม่ต้องหมด เพื่อว่าเวลาเราจับประกบตรงนี้นะคะเราก็เอาตรงที่เราขีดไว้ตรง7 เซนครึ่งมาวางกับจุดตรงนี้นะคะที่ครูให้ติ๊กเอาไว้เนี่ยวางตรงนี้นะคะแล้วเราก็ไล่ส่วนที่เหลือ
เมื่อกี้เราไม่กล้าทำ เรากลัว เราให้ครูดูกัน
แล้วเราก็กัดดูตรงนี้ว่ามันพอดีกันไหมอ่ะถ้าเราหากึ่งกลางต่อกึ่งกลางชนกันถ้าเราทำถูกต้องตรงนี้ก็จะพอดีนะคะถ้าเกิดกรณีที่มันไม่พอดีชิ้นนี้ตึงเราก็จะขีบตรงนี้
ให้มันยืดออกมาหน่อย
ช่วยให้มันยืดออกนะคะเพราะบางทีตรงนี้บางคนเข้าตรงนี้ตรงนี้มันจะย่นนิดนึงเราก็ขีบเพื่อให้ตรงนี้มันขยายออกนะคะ แต่แล้วเราก็กัดเข็มหมุดนะกัดเข็มหมุดเอาไว้ ตรงเส้นที่เราช็อกนะให้ตรงอย่างเมื่อกี้ตรงเนี้ยนะที่เราบอกว่าถ้าเผื่อเราใหญ่เกินไปถ้าสมมุติเราดึงมาอย่างเงี้ยเวลาเข้าปกแล้วมันจะรั้งฉะนั้นอย่าไปดึงมันอย่าไปดึงมันถ้าเกิดกรณีที่คนกลัวไม่นั้นสมมติว่าหนูจับอย่างนี้ไว้หนูรีดเอาไว้หนูนาวเส้นนี้ไว้เลยนะคะมันนั้นเดี๋ยวเวลาเผลอเราไปดึงอย่างนี้ออกมาแล้วเวลาเข้าปกปั๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ย่นนะคะมันจะได้ไม่ล้างเขาเรียกมันไม่ล้างอันนี้เราต้องทำตรงนี้ให้เรียบงั้นนาวเอาไว้นะคะนาวเอาไว้แล้วเราก็มาจับนะจับอย่างนี้ เอาเส้นคอกับเส้นปกให้ตรงกันพอช่วงตรงนี้บางทีเรากิ้งเนี่ยมันเหลื่อมกันนิดนึงเราก็แต่งนะเราก็แต่งเราก็ เวลาถึงช่วงคอหลังนี่มันจะโค้งนะคะมันจะโค้งเวลาหนูกัดนะต้องขยับผ้ามาแบบนี้นะคะถ้าขยับผ้าไปอย่างเงี้ยเวลาเราเย็บแล้วมันจะเป็นจีบฉะนั้นจะต้อง นั้นให้ไปทางนี้นิดนึงนะคะเพื่อว่าเวลาเราเย็บแล้วมันจะไม่เป็นจีบด้านล่างเนี่ยสมมติเวลาเราเย็บเนี่ยเราก็จะจับอย่างนี้นะค่อยๆจับอย่างนี้เย็บนะคะแล้วก็เปิดข้างล่างดูนะเย็บมาถึงตรงนี้จับอย่างนี้นะจับอย่างนี้แล้วก็มาเปิดข้างล่างดูต้องค่อยๆขยับผ้าไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นช่วงโค้งนะคะเราก็ต้องขยับอย่างเงี้ยนะคะดูว่าข้างล่างเนี่ยอย่างข้างล่างบางทีมันเพราะมันไปกินข้างล่างจะทำให้ข้างล่างเป็นจีบอย่างนี้นะคะฉะนั้นเวลาเย็บบางคนเย็บปืดไปเลยทีเดียวพอมาดูข้างล่างข้างล่างเป็นจีบไปหมดเลยฉะนั้นเวลาเย็บต้องค่อยๆขยับนะยกค่อยๆยกตีนผีแล้วก็ขยับผ้ายกตีนผีแล้วขยับผ้าขยับตรงช่วงตรงนี้เพราะมันเป็นช่วงโค้งนะเนี่ยอันนี้นะ ตัดเข็มหมุดเอาไว้นะ พอเราได้แล้วปั๊บเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่บางคน ยังไม่นั้นนะคะยังไม่ชำนาญให้หนูไปเย็บจากนี้มาถึงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวพอถึงขั้นตอนตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะอันนี้เดี๋ยวครูทำให้ดูตรงนี้นิดนึงขั้นตอนตรงนี้แต่ถ้าเกิดอย่างที่ครูบอกใครไม่ถนัดเย็บตรงนี้มาถึงฝั่งนี้ก่อนทำเหมือนกันฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะถ้าสมมุติเราไม่ถนัดเราเย็บรอบนี้ไปก่อนรอบแรกนะคะแต่แล้วอันนี้ครูเดี๋ยวครูอธิบายตรงนี้ให้ฟังเลยถ้าสมมุติหนูเย็บรอบแรกตรงนี้ไปแล้วจับตรงนี้ตลบออกมาตรงที่เราพับตรงนี้นะคะตลบออกมาให้พอดีอย่าไปตลบเท่าตรงนี้นะคะต้องตลบตรงที่เรารีดตรงนี้เอาไว้นะคะเรารีดตรงนี้เอาไว้ เพราะว่าถ้า จับไม่ดีนะคะเสร็จแล้วเราก็กัดเข็มหมุดเอาไว้นะ กัดเข็มหมุดเอาไว้อันนี้เวลาเย็บนะคะเย็บปื้ดลงไปเลยไม่ต้องเย็บโค้งขึ้นมาถ้าเย็บโค้งขึ้นมาเวลาตลบกลับขึ้นมาตรงนี้มันจะไม่สวยเราเย็บตรงไปตามนี้เลยเนี่ยพอถึงตรงนี้นะจับตรงนี้อันนี้เราจะเรียกว่าสาบนะคะตรงนี้เราเรียกว่าสาบให้สาบพอดีกับเส้นที่เราขีบตรงนี้เอาไว้นะติ๊กอย่างเนี้ยมันจะย่างตรงนี้นะปกตรงนี้เพราะแบบบางคนเย็บไม่สวยมันจะทำให้ตรงนี้ไม่สวยนะคะอันนี้นะหนูก็จับอย่างนี้นะคะแล้วก็ขีบแบบนี้ เนี่ยขีบให้ตรง ขีบให้ตรงกับตรงนี้เนี่ยขีบอย่างนี้ให้พอดีกันเลยนะอย่าให้ขาดอย่าให้เกินนะถ้าขาดถ้าเกินปั๊บเวลาเราเข้ารอบที่สอง ตรงเนี้ยมันจะไม่สวยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเขาเย็บไม่สวยนะถ้าเราขีบไม่ดีทำให้ตรงนี้ไม่สวยฉะนั้นนะจับให้ตรงๆแล้วก็วางให้ตรงๆวางให้ได้เท่ากับพอดีนะพอดีที่เราขีบตรงนี้เนี่ยอันนี้ต้องให้เสมอกันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็กัดเข็มหมุดเอาไว้ เมื่อกี้เราเย็บไปแล้วรอบแรกใช่ไหมคะเราเย็บไปแล้วรอบแรกพอรอบที่สองปั๊บเนี่ยหนูขีบตรงนี้ปั๊บหนูเย็บเลยมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะ ออกมาเป็นแบบนี้นะออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วพอรอบที่สองปั๊บเราจะขีบตรงนี้แล้วเก็บตรงนี้เข้าไปมันก็จะเป็นปกแบบนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยมาให้ครูดูอีกทีตรงนี้นะก็วางอย่างนี้ก่อนแล้วก็เย็บรอบแรกไปก่อนแล้วก็จับตรงนี้ตลบนะจับตรงนี้ตลบแล้วก็ให้ขีบให้พอดีกับเส้นอันนี้นะแล้วก็พอถึงรอบที่สองปั๊บเราเย็บเลยมานี้นิดหนึ่งก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอรอบที่สองปั๊บเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะเอารอบแรกนี่ก่อนแค่รอบแรก